ตำกระเทียม เจียวมันหมู กระเทียมไทย ทำตามคำสั่งเจ้าค่ะ ตามคำสั่งของคุณผู้ชาย กับข้าวหลายๆอย่าง แต่ตัวนี้เป็น signature เลยค่ะ เนี่ยค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมไทย ค่อยๆตำไป เนี่ยค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมไทย ค่อยๆตำไป กระเทียมเอาไปปั่นก็ไม่ได้ เขาบอก กระเทียมมาปั่นแล้ว อาหารที่ขาดไม่ได้บ้านนี้ เป็น signature ของบ้านนี้เลยแหละ กระเทียมเจียวกากหมูเนี่ย น้ำมันหอมระเหยของกระเทียมเขาจะไม่ออกมา ว่าซ่าน้ำมันหอมระเหยของกระเทียมเขาจะไม่ออกมา ว่าซ่า กระเทียมเอาไปปั่นก็ไม่ได้ เขาบอก กระเทียมมาปั่นแล้ว ขาดไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ต้องมีกระเทียมสดไว้กิน คุณพ่อบ้านเขาชอบกินมากค่ะ ทำตามคำสั่งเจ้าค่ะ ตามคำสั่งของคุณผู้ชาย น้ำมันหอมระเหยของกระเทียมเขาจะไม่ออกมา ว่าซ่าขาดไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ต้องมีกระเทียมสดไว้กิน คุณพ่อบ้านเขาชอบกินมากค่ะ เนี่ยค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมไทย ค่อยๆตำไป กระเทียมสดเนี่ยกินเป็นเม็ดๆเม็ดๆเม็ดเลยค่ะ กับข้าวหลายๆอย่างแต่ตัวนี้เป็น signature เลยค่ะ มันหมูน้อยไปไหมอ่ะ คือเอามากินกับข้าวอะค่ะ กินกับ เราก็ต้องตะบันเองเลยสิคะ ค่อยตักไป ต้องไปซื้อมันหมูมาเพิ่มไหมเนาะ กับข้าวหลายๆอย่างแต่ตัวนี้เป็น signature เลยค่ะ กับข้าวหลายๆอย่างแต่ตัวนี้เป็น signature เลยค่ะ เป็น signature ของบ้านนี้เลยแหละกระเทียมเจียว กากหมูเนี่ย กระเทียมเอาไปปั่นก็ไม่ได้ เขาบอก กระเทียมมาปั่นแล้ว อาหารที่ขาดไม่ได้บ้านนี้ กับข้าวหลายๆอย่าง แต่ตัวนี้เป็น signature เลยค่ะ อาหารที่ขาดไม่ได้บ้านนี้ เนี่ยค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมไทย ค่อยๆตำไป ขาดไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ต้องมีกระเทียมสดไว้กิน คุณพ่อบ้านเขาชอบกินมากค่ะ กระเทียมเอาไปปั่นก็ไม่ได้ เขาบอก กระเทียมมาปั่นแล้ว กระเทียมเอาไปปั่นก็ไม่ได้ เขาบอก กระเทียมมาปั่นแล้ว อาหารที่ขาดไม่ได้บ้านนี้ กับข้าวหลายๆอย่าง แต่ตัวนี้เป็น signature เลยค่ะ ตำกระเทียม เจียวมันหมู กระเทียมไทย เนี่ยค่ะ กระเทียมไทย กระเทียมไทย ค่อยๆตำไป ค่อยๆตำไป ต้องไปซื้อมันหมูมาเพิ่มไหมเนาะ ขาดไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ต้องมีกระเทียมสดไว้กิน คุณพ่อบ้านเขาชอบกินมากค่ะ ขาดไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ต้องมีกระเทียมสดไว้กิน